ต้องเดินป่า1 กิโลแล้วก็จากนั้นก็ต่อด้วยเรือ
2 กิโลถึงแล้วเหรอพี่หวิน ลงได้เลยไหมฮะเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 พี่ไปไม่ถูกมานำทางหน่อยมึงใส่ชูชีพมันทำไมเนี่ย ฮะไหนเสมออ่ะไหน ไหนออกเสมออ่ะ โหนี่ดูดิ
เป็นเหวลึกเลยนี่
นี่เราเดินมาสูงขนาดนี้เลยเนี่ย
ครึ่งทางยังพี่ ดูเป็นวัยรุ่นใจสอง
พี่ไปวนเรือมารับตรงนู้นหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวขากลับเนี่ย
โอ้โห
ตรงนี้จะกลายเป็นขึ้นแล้ว นี่ไงความจริงอ่ะเขาต้องให้ผู้โดยสารนั่งตะกร้าแน่เลย
โอ้ยที่เขาบอกว่าเรือไม่สามารถเข้าได้ด้วยพี่
900 เมตรเองกลับไปแค่ 900 เมตร
พี่ไปกับผมป่ะล่ะ
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยนิสสันอัลเมร่าความสุขที่กว้างขึ้น
ถึงแล้ว เฮ้ยลืมไฟฉายเอาไฟฉายไปด้วย เข้าถ้ำมันต้องมืด
โอ้โห
เดินสมัยตะไม้ไผ่แตกเลยทีเดียว
ตลอดเลย
โอ้โห
โอ้โหสวย
ทางขึ้น
โอ้ยไม่ได้มองข้างบนเลย
เอาเหรอ
โอ้โห
มองข้างล่างอ่ะ
โอ้โห โอ้พี่
พี่เอาไฟอย่างนั้นไปเลยครับ ดูโหดมาก นึกว่าดาบเลเซอร์
ตาวออะไรทีเดียว
เฮ้ยข้างบนมีคนด้วย
ให้ทายปะว่าต้องเป็นฝรั่ง
ว่าตกลงให้ทายเปล่า
ว่า
ว่าจะเป็นฝรั่งตกลงให้ทายหรือไม่ให้ทาย
ไม่ให้ทายไง ก็ถึงทำไง เอาไม่ใช่แหละ
มันลงได้น่ากลัวมากจริงนะจุดเนี้ย
ไม่ค่อยเลยครับ ไม่เป็นไรครับพี่
สวยไหมครับ
ไหวค่ะ
สวยไหมครับ
สวยครับ
ถ้าไม่ไหวเราจะให้แบกลงไปไหมคะ
โอ้โห
โอ้ย
ช่วยแบกไปเลยได้ไหมฮะ
เอาเลยค่ะ ลงก่อนเลยค่ะ
สวยนะครับ
สวยค่ะ
พี่ครับ
สวยครับ
สวยอยู่แล้วค่ะ
เออ
คบกันแต่คนหน้าตาดีๆเหรอครับ
ถ้าอยากรู้ต้องลองคบดูค่ะ
อ๋อ
โอ้ย
ลงกันนะคะ
พูดซะเขินเลย
เราพูดเล่นนะ สักพักพี่ผู้ชายกำหมัดแล้วมึงยุ่งอะไรเนี่ย
พี่ผู้ชายก็ชอบค่ะ
เอาเลยค่ะเลหลัง
อ้าว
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 คนนี้นะคนนี้
อ๋อ ผมใครก็ได้ครับได้หมด
โอ้ย
อันนี้พี่เอากระเป๋าอะไรมาฮะ
โอ้โหพี่แบกอะไรมาเยอะแยะครับเนี่ย
ดูใหญ่โตเลยทีเดียว
ทุกอย่าง
เอ๊ะเรามาเจอสามแยกเราหรือเปล่า
สามแยกปากหวานครับ ปากหวานนะครับ เดี๋ยวเราไปแลกเบอร์โทรอะไรกันข้างล่างนะครับพี่ รอก่อนแล้วกัน
แล้วเขาจะอยู่รอไหมเนี่ย
เดี๋ยวแปะไว้ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวเขียนไว้ให้ครบเลย
โอ้
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเขาคนเสื้อม่วงนะ
หายเหนื่อยก็อย่างนี้แหละ
เออรู้สึกหายเหนื่อยเลย เฮ้ย อยู่ดีๆก็ขึ้นมาข้างบนได้ซะงั้น
โดยไม่รู้สึกเหนื่อยเลยสักนิดเดียว
ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเนี่ย โอ้ โอ้โหสวยมากเลยพี่
นี่มาข้างนอกไหมอ่ะ
ครับ
เด็กไปก็ได้เลย
ต้องตรงไหนครับ
แต่พี่พาไปปะ
ไปครับพี่ ไป
พี่ไม่ใส่รองเท้าอ่ะครับ
พี่ดูชิวจังเลย ก่อนอื่นนะพี่
ครับผม
เดี๋ยวผมจะสอนพี่ก่อน
ยังไงฮะ
อันดับแรกนะครับเข้าชมถ้ำนะครับต้องมีเจ้าหน้าที่ผู้นำครับนี่ครับ
โอ้โหนี่ไงหนึ่งตนเลยหนึ่งคนเลยทีเดียว
ครับ หนึ่งคนหนึ่งคน
ฮะและ
สัมภาระต่างๆครับห้ามนำเข้านะครับ
สองครับ โอ้โหเช่น
โอ้ถอดให้หมดครับโซ่เครื่องเสื้อผ้าทุกอย่างครับ
สัมภาระนี่คือชูชีพที่เอาไปทำไมอ่ะเราไม่เกี่ยว
ฮะอ๋อไม่ครับเดี๋ยวกลัวตกน้ำ
พื้น
สามครับห้ามจับหินงอกหินย้อยครับพี่
ห้าม ภายในถ้ำปะการังนะ
อ๋อแสดงว่านี้อยู่นอกถ้ำยังจับได้อยู่
ท่านที่เมาสุราก็ห้ามเข้าด้วย
อ๋อถูกต้อง
และเรามาฟังเวอร์ชันภาษาอังกฤษกัน
โอ้ตาพี่ครับตาพี่
งั้นข้ามไปเลย
ไหนครับพี่
พี่เขาบอกว่าอะไร
ให้ส่องข้างบนโอ้โห
พี่เขาบอกว่าอะไร
พี่เขาบอกว่าดูข้างบนนี่ครับ
ไหนอะ
มันสวยมากมันเหมือนผลึกเพชรประกายแก้วอะไรสักอย่าง
ไม่เราจะขึ้นไปยังไงอะ จะขึ้นไปยังไงพี่
เอาแล้วเราขึ้นไปตามดุนย้อยมา
ก่อนจะขึ้นเนี่ยเราต้องลงก่อนครับพี่
ขึ้นลงไปก่อนนะ
ใช่ครับพี่เขาบอกมาอย่างนี้
แล้วไงครับเราก็ปีนขึ้นไปเลยฮะ
ใช่ครับไม่ใช่ ก่อนอื่นนะครับพี่ลงไปตามทางก่อนครับ ใช่ครับ
อันนี้ต้องมีชื่อเรียกใช่ไหมพี่ตรงนี้ ใช่ไหมมีป่ะฮะ
ไม่ได้ตั้งชื่อ
อ้าวโอ้โห
โอ้พี่เขาบอกว่า
แต่ทุกที่จะมีชื่อตั้งนะ
ไม่พี่เขาบอกว่าอันเนี้ยคือ
ว่า
อันนี้คือเสาหินงอกหินย้อยอันมหัศจรรย์บรรลือโลก
เออเดินไปเถอะ
นะครับเราได้เลย
พี่มีแบตเตอรี่อะครับ
ใช่
ไหนครับพี่ อ๋อมาอยู่ในนี้ใช่ไหมตัวเล็กๆอะครับ
ครับผมมาเฉย
อ๋อแล้วก็ใช้ไฟนี้ได้ด้วยเหรอ
ๆครับ
อยู่ได้นานเท่าไหร่พี่
ก็ประมาณวันนึงครับ
วันนึงเลยเหรอ
ครับชาติ
โอ้เจ๋งว่ะ
โหพี่อยู่กันเป็นวันเลยเหรอที่
เขา
หมายถึงแบตเตอรี่ โอ้นี่หนุ่ม
ครับไปเลยพี่
หนุ่มต้องดูอันนี้เลยเนี่ย
ทำไมครับพี่
มันเป็นเกล็ดแสงระยิบระยิบระยับ
ดูสิครับ
ดูดิ
นี่ครับ โอ้
ส่องไฟแล้วเล่นกับไฟ เป็นเพชรเลย
เล่นกับไฟด้วย
นี่ไงถ้ำนี่มันไกลขนาดไหนครับ
ก็ความลึกประมาณ40 เมตร
40 เมตรเลยเหรอครับพี่
40 เมตร
ต้นเลย
40 เมตรเลยเหรอ
เนี่ยมาดู
ลงไปเนี่ยครับ40 เมตร
แล้วเราไปได้ถึงขนาดไหน
ข้าวไปจะตันครับ
โอ้ยอันนี้สวย
เหมือนปะการังใช่ไหมครับ
ใช่มันพวกกินนอกกินย้อย
ฮะเฮ้ยอันนี้สวยมาก
ปลาลากจะออกขึ้นไปตามมันก็ย้อยลงมาพวกนี้จะเกิดจากน้ำมีปูน น้ำมีปูนหยดมามันก่อตัวไปเรื่อย
แถวนี้ไม่ใช่เป็นทะเลมาก่อนใช่ไหม
ๆไม่ใช่ พวกนี้จะออกปีประมาณมิลถึง3 มิล
ปีนี้มันงอกกี่มิลแล้วครับเนี่ย
ก็ประมาณมิลกว่า
อ๋องอกประมาณมิลกว่าแล้วครับ แล้วถ้าสิ้นปีแล้วครับมันจะงอกถึง3 มิลไหมครับ
ๆก็มันจะอยู่ที่น้ำถ้าน้ำหยดเยอะมันก็
น้ำมาจากไหนครับ
ที่ถามอยากรู้หรือว่ากวนพี่เขา
อยากรู้อยากรู้ ปกติไปทุกที่ก็ถามอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห
เนี่ยพวกนี้ก็ลากเยอะเนี่ย
อันนี้คืออะไรพี่
มันจะงอกอย่างนี้
งอกอย่างย้อย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ อันนี้คือ
ไม่มีตั้งชื่อสักอัน
ขอตั้งชื่อได้ไหมครับพี่
อันนี้ก็ห้ามจับเหมือนเดิม
ครับ
มันชื่อว่าอะไรครับดี
พอนี้ถ้าเราไปจับมันจะหยุดใจเลยตัว
จริงนะครับ
พวกนี้ยังงอกอยู่
ตั้งชื่อว่า
ว่า
ปะการัง
แห่งขุนเขา
ใช่ โหช่วยกันตั้งเลยทีเดียว
ก็ไว้ได้แบบนี้ประมาณ250 ล้านปีนะ
250 ล้านปีเลยเหรอครับพี่
อายุประมาณ250 ล้านปี
ไอ้แท่งเนี่ยนะ
ครับ
250 ล้านปี
ไหนเฉพาะแท่งหรือว่าทั้งถ้ำ
ตั้งหมดครับ
ทั้งหมด
ก็กรมธรณีควายกรมธรณีก็มาสำรวจ
โอ้ย
อย่าง
กว่าจะสร้างเฮ้ย กว่าจะสร้างได้ต้องใช้ระยะเวลาตั้ง250 ล้านปี โอ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากเอาไว้ที่บ้านผมบ้างผมก็ต้องใช้ไว้250 ล้านปีนะครับ แล้วจะเอาไว้ทำไมวะ สร้างยากเนาะจะทำลายไม่ได้
เหมือนเป็นห้อง
นี่ครับตัวนี้อันนี้ที่จะเริญเติบโตมันจะมีน้ำย้อยมาอย่างนี้
ครับมันกำลังจะเริ่มเติบโตใช่ไหมครับพี่
แล้วเราก็กิน
น้ำมันก็ค่อยแก้ตัวที่เหลือก็หล่นข้างล่างข้างล่างก็ขึ้นไป
เฮ้ยมันก็ลงเฮ้ย
ไม่กินได้ ไม่กินนะ
กินน้ำนี่เป็นนิ่วนะกินไหม
อ้าว
เป็นหินปูน
เอาแต่แสดงว่ากินกันบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยรู้สึกไปทุกถ้ำก็กินทุกถ้ำครับพี่ ผมไม่อยากจะบอก
มีเป็นถ้ำหินปูนนะ
ตรงนี้ก็คล้ายประมาณ
นี่คือ
ไปติดบ้านไหมล่ะพี่
นี่คือม่านสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
มีชื่อเลยทีเดียว
ตะลึงตึงๆกันเลย
ใกล้ๆก็จะมีน้ำอะเนาะ
ใช่น้ำจะไหลผ่าน
นี่ก็คืออันนี้ยังเป็นถ้ำเป็นอยู่
ใช่ครับผ่านนั้นจะโปร่งแสง
อันไหนโปร่งแสงอันนี้อะครับ
โปร่งแสงครับ
ใช่นี่ครับ เคยเอา
ฮะ
เออจริงๆด้วย
เล่นเงาได้ไหม
โอ้นี่มันโปร่งแสงจริงๆนะเนี่ย
ใช่ เห็นไหม
แบบใสนี่เลยเห็นเลยอ่ะดูดิ สุดยอดเลยอ่ะความสมบูรณ์ของถ้ำ ตัวนี้มันเป็นเลขอะไรวะเลข2มาแน่
เลขหนึ่งเถอะ
ไป
นี่ครับดูลำบน
ครับ
ตะกายไปไว้
อะไรฮะ อ๋อนี่อ่ะมันจะเป็นแบบ
ตะกายไปไว้มือเกลือ
เป็นคลื่นผ้าม่านเนาะ
เหมือนใบเหมือนผ้าม่านเลยนะ นี่ก็ผ้าม่านยักษ์เลยเนี่ย
ตอนนี้ก็มี เข้าไปได้พี่
เดี๋ยวไปทางด้านวนกันไปนิด น่าจะสุดแล้ว
ใกล้จะสุดแล้วเหรอไหนบอก40 เมตร ครบแล้วเหรอครับ
ประมาณ ตอนนี้ลื่นนะครับเรา
แต่มีลูกครับ ก็มีน้ำเกิดอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเลย
ใช่น้ำมันซึมมันตลอดชีวิต
มีช่องให้เข้าไปตรงนี้ด้วย
เนี่ยตรงนี้น้ำ มีตลอดเวลา
ใช่มันตลอด
อันนี้เป็นแบบขลุยเนาะแล้วก็มีดินด้วยเนาะ
สึกนี้จะหักลงมาใช่ไหม
อะไร
เนี่ย
ก็เมื่อก่อนที่ผมตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนมันจะเกิดแผ่นดินไหวหรือทรุดตัวแต่หักมาเนี่ยคนนี้หักมาตั้งหมด
ว่า ครับ หักอันนี้หักออกมาเป็นอันนี้
โหดูข้างบนเลย
เป็นเสาเลยนะแบบปุ๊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 บ
เหมือนอัพไซด์ดาว
ถ้ำเหรอ
ใช่เคยตัด
โอ้ย
นี่กำแพงยังโล่งอยู่เลยนี่หว่า
อันไหน
เนี่ยเป็นไง
อ๋อเออไม่มีคนเขียนไว้
ยังไม่มีคนเขียนเลยมาเดิม
ดี อันนี้สุดแล้ว
ครับสุดแล้วเนี่ยแหละครับส่วนคนนี้ก็คล้ายหัวช้างนะ
อันนี้เหมือน
หัวช้างเล็กๆตนอยู่
เป้ง
ผมว่าเหมือนฟันเนาะ
ใช่
เนี่ยฟัน เห็นปะดูออกไหม
เหมือน
เนี่ยฟัน อันนี้ก็เป็นหัวช้าง
หัวช้าง
นี่ไง
พี่เป้งครับดูมีคนลืมเงินเอาไว้ด้วยเยอะแยะมากมาย
ครับ เฮ้ย เราไว้อย่างนั้นแหละเราไม่ควรจะเอาอะไรทั้งนั้นแหละ
ก่อนนั้นที่ความเชื่อเขา
ครับ
ก่อนที่เป็นสามเหลี่ยมก็ดูคล้ายๆรูปพระ
เหมือนพระใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นพระสมเด็จ
พระสมเด็จ
นางพญา
ใช่ครับ
เทค
ไม่แต่เหมือนนะ
ก็วางหมดเลย
เหมือนนะ เหมือน แล้วแท่นปูนตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย
ก็มันเกิดจากน้ำครับ
เกิดขึ้นเองป่ะฮะ
ใช่เกิด
โอ้โหมีแค่จุดเดียวป่ะฮะเนี่ย
ใช่ น้ำมาก่อนมันจะมีรูอยู่ครับมันมีน้ำซึมมาเรื่อยๆก่อนใช่
เนี่ย
มันจะมีน้ำหยดมันทีละนิดทีละนิด
โอ้ยเท่จังเลย
แต่มันก่อตัวไปเรื่อย
อ๋อจนก่อตัวกลายเป็นสามเหลี่ยมนี้
ใช่
นี่เอง
นี่แบงค์ยังใหม่อยู่เลยนะ
ใช่เพราะว่าตั้งวางไว้
แล้วมีคนเก็บอ่ะ
ใช่เจ้าที่เขาจะเก็บไปไว้
เก็บไว้ทำไมฮะ
เอาไว้บำรุงแปรพวกนี้ซื้อหม้อแบตเตอรี่ซื้อหลอดไฟ
แค่นี้ครับ
ครับแค่นี้
แล้ว ทางอื่นนะมีไหมพี่
ไม่มีครับ
ทางหมดแล้ว
เนี่ยที่กำลัง
นี่คือผลึกอะไรฮะ
มันออกอยู่ตลอดทุกวัน
อันนี้เหรอ
สวยมากเลยครับไปเรื่อย
นี่อย่ามือไปขยี้ใช่ไหม อย่านะ
วันนี้เราไปจับมันจะหักให้ด้วย
มันหักให้ด้วย
พี่อาจจะหักกระดูกเราให้ด้วย
คนนี้
นี่ห้ามเข้าห้ามอะไร
บ้านเลยเรามันเข้ากันแล้วเราที่ด้านนี้ส่วนมากเราเตรียมพูดไม่ค่อยฟังคนนี้
อ๋อเสียครับ
ส่วนใหญ่เราพูดไม่ค่อยฟังใช่ไหม
เรามามองนี้นะครับเราจะเห็นว่าเรามองขึ้นด้านบนนะครับ ด้านบนเราจะเห็นลักษณะครับมีน้ำหยดลงมา
ทำไมพี่ไม่เห็นอธิบาย
น้ำหยดลงมาลักษณะการ
ไกล
ใช่ไหมการเกิดขึ้นแม่กอดลูกลูกกอดแม่ตามจินตนาการที่เรา
ไม่อยากรบกวนเขาเลย เดี๋ยวเขาจะ
ทำไมพี่แบบไม่ดูแบบวิชาการของเขาบ้างเลยหรือยังไง
ต่างคนก็ต่างจินตนาการไปครับ ว่ามันคืออะไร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 
เขื่อนนี้สร้างนานนะพี่ เขื่อนค้นพบตั้งแต่เมื่อไหร่
ค้นพบเมื่อ2547ครับ
47เหรอ
ก็มาที่คนเริ่มเที่ยววันที่3ธันวาคม2545
47 47หรือ45
ก็45วันที่3ธันวาคม
อ๋อ
ล็อกเลย
ฮะ
นะครับดูที่อันที่เป็นที่มีแสงส่องครับแต่รูปปั้นผู้หญิงไหม
เออนี่พี่เริ่มมีหลักการละ
รูปปั้นผู้หญิงจะมีหน้าอกว่าผ้าสบายอยู่
ไหนวะพี่
เราดูที่แสงสว่างตรงที่ปาด้านซ้ายมือ ที่ว่าปันดัง
เอ็มเล็กเอ็มเล็ก
เอ็มเล็ก
เอ็มเล็กเอ็มเล็ก
อันนี้มันผู้ชายดี
เออว่ะ
เออนี่มันผู้ชายนะ
ก็แล้วแต่จินตนาการนะแต่ว่าพี่เป็นจินตนาการที่
ไม่อยากต่อไปก็
เลทเอ็กนิดนึง แล้วตรงนี้คืออะไร
มันเหมือน
อันนี้ M เล็กแล้วตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้คืออะไรครับ
นะพี่
แล้วจินตนาการ
พี่จินตนาการว่าอะไร นี่เหมือนอะไรดี
เห็นไหม นี่เป็นหัวคน
ไหน
นี่ มองจากมุมนี้นี่
ไหนหัว
ดูดิดูมาดูฝั่งนี้ดิ
เออว่ะ เป็นหัวเมดูซ่ามีงูนะ
ใช่แหละ นี่มีจมูกมีปาก อันนั้นนะเป็นหญิงอ้วนกับชายผอมหญิงอ้วนหญิงท้อง
อันไหน อ๋อนี่เป็นผู้ชายใช่ไหมผู้ชายผู้ชาย
ใช่นี่เป็นผู้ชายนี่เป็นผู้หญิง ผู้หญิงท้อง
แล้วผู้ชายทำอะไรผู้หญิงอยู่
ผู้ชายกำลังเอื้อมมือไป
เออมือสั้นเหมือนกันนะ
เออรู้สึก เฮ้ยแต่อยู่ข้างล่างสิ
ทำไมผู้ชายมีผู้หญิงท้องมีเดือยเดียว
งั้นก็คงไม่ใช่ละอาจจะเป็นผู้ชายอ้วนที่ไว้ผมจุก
พี่นั่งได้เลยเนี่ย
นั่งได้ปะครับ
นั่งได้ป่ะพี่
นั่งได้
เห็นไหมผมนั่งได้ปะ
ไหนเราไปนั่งสิ เผื่อจะเห็นอะไรอยู่ข้างหลัง
นั่งได้
โห
ระวังหัวอย่างเดียว
เท่ปะ
หัว
ฮะ
เฮ้ยดูเงาข้างหลังดิ
อะไรอ่ะก็ทีละคนดิเออ
โอ้ลูกกูไม่ได้เหรอเดี๋ยวนี้ยิงเหรอ
<laughs> ไม่ได้ยิง
โอ้อะไรวะ
ก็อยากจะแบบเป็นผู้ถือศีล เอ้ยโอ้ อะไรวะถ่ายรูปมาหน่อยหนุ่ม
อะไรวะอะไรวะ เปิดแฟลชยังไง
ถ่ายให้เห็นแบบว่าทั้งหมดเลยดิไปตรงนู้นเลยได้ไหม
เห็นหมด
กว้างๆอ่ะกว้างๆกว้างๆแบบจะได้แบบตรงนี้มันลอยอยู่เห็นไหมเนี่ย นะ
ไหนวะ เฮ้ยเต้ง
สุดยอด ถ่ายเปล่า
ไม่ถ่ายแล้วนั่งทับอะไรมึงรู้ป่ะเนี่ย
นั่งขับอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไป ไม่รู้เหมือนกันแหละคุณถาม
พี่ชื่ออะไรครับยังไม่ถามชื่อพี่เลย
สักใจ
พี่สัตว์อะไรนะครับ
สักใจ
สักใจสักใจอ่ะ
พี่สะใจ
สักใจอ่ะครับ
สักใจ
สักแล้วใจ
สักชายสักชายใช่ไหมฮะ
สักชาย
สักชายครับ
ฉับชาย
พี่ สมชื่อเลยครับ
พี่ฉับชาย
พี่ศักดิ์ชาย ใช่
ไปครับ
ไกด์ครับพี่ผมหล่อไหมฮะ
รอครับรอ ใช้ได้
หล่อกว่าพี่ด้วยจริง ไกด์ผมหล่อสุดแล้ว
เรามายืนจุดนี้นะครับเรามายืนจุดนี้ ภาพ
ไหนลองไปยืนจุดไหนทำไม เขาเหมือนได้
ทำไมพี่
ทำไมเขาเหมือนได้ความรู้กันทุกจุดเลยวะ
ฮะ
ส่วนใบหน้าเราเห็น
ไหนครับใบหน้าเนี่ย
ไหนไปไหนวะ
ไหนใบหน้าวะ
พี่ไม่คิดจะบอกอะไรเราเลยเลย
อันนี้เป็นหน้าอก
ทำไมเกิดภาพ
อันนี้
นี่เหรอใบหน้า
ใช่อันนี้
เรามองลงมาเรามองแสงจากปากถ้ำส่องเข้ามา
อะไร
ภาพซ้อนเกิดขึ้น
ใช่
ตัวไง
แต่อะไรนี่จะเป็นหน้าอกหมด
อ๋อ
ไปหน้าอกอีก
ครับพี่ โอเค
พี่แบบน่ารักมาก
โหพี่มันจะ adventure ไปปะเนี่ย
สุดยอดอะ
ทำอะไรวะเนี่ยเดินดีๆก็ได้
ไม่ได้เรา
ไหน ลองสิ
อย่าว่าแต่นี่เลย อะไรอะเดี๋ยวมาอะไรอะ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 กลัวตกแล้วแหม
พี่เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับเนี่ย
ฮะ เคยถามกี่รอบแล้วป่ะเคยถามกี่รอบแล้วแล้วเคยได้คำตอบป่ะ ไม่บอกไว้ความลับ
นะชอบมีความลับกัน
ความลับมันต้องมีเซอร์ไพรส์ พี่วินไม่ยอมไปกับผม ถ้ำสวยมากเลยนะพี่
พี่หวิน
พี่ต้องไม่เคยเห็นแน่ๆเลย
ใช่ พี่ไม่เคยไปใช่ไหมครับพี่ถึงไม่ยอมไป
เคยไปทุกวันเลย
อะไรนะไปทุกวันเลย
ไปทุกวันเลย ไปจนเบื่อแล้วพี่บอก
มัน ไปครับพี่โอ้โหเมื่อกี้รู้สึกประทับใจมากเลยครับ
ไม่เลย
เห็นเป็นรูปต่างๆเยอะแยะมากมาย
ขาว พี่เห็นไหมคนที่นั่นน่ะน่ารักน่ารักอ่ะ
เมื่อกี้ขึ้นฝั่งนี้ป่ะครับ ที่ใส่กระโปรง
โอ้
โอ้เลยใช่ไหมว้าว
นั่นแหละนั่นแหละ
เห็นว่ามองคนเดียวกันนั้นเนี่ย โหพี่
ฮะ
เดี๋ยวถ้าถึงแล้วว่าเดี๋ยวผมขอยืมรถไปจีบสาวหน่อยดิ
โอ้ยนี่จะยืมไม่ทำอะไรครับเนี่ยนะเห็นยืมหลายครั้งแล้วนะ
นะ เฮ้ยก็ยืมไปจีบสาวหน่อยพี่โหเรามาทะเลกันสองคนเองนะพี่พี่คิดว่ามันเฟี้ยวเหรอมันไม่เฟี้ยวมันไม่เฟี้ยวอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
นะขอยืมหน่อย
โอ้ยแล้วทำไมต้องเป็นนิสสันอเมร่าคันนี้ของพี่ด้วยวะ
โหพี่ไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ยว่ารถพี่เนี่ยสุดยอดสุดๆแล้ว
เฮ้ยยังไงวะ
ฮะก็ด้วยรูปลักษณ์ที่ทรงภูมิฐานอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
อ่าฮะตัวถังที่ใหญ่
อืม
ข้างในกว้างขวางมาก
อันนี้ก็ไม่เถียง
อ่าฮะแล้วชุบโครเมียมเนี่ยกระจังหน้าชุบโครเมียมที่แบบว่าแวววับแวววับเนี่ยโหยรับรองสาวติดตึม
อืม อืม โอ้โห
สาวชอบพวกแวววับอะไรอย่างเงี้ย
นี่
แล้วอีกอย่างนึง
ดีไซน์ปัดเปรียวด้วยนะจะบอกให้
ใช่ ดีไซน์ปาดเปรียวลมมากเลยพี่
เออ
แถมยังมีสปอยเลอร์หลังทำให้ความรู้สึกความเป็นสปอร์ตมากขึ้น
เออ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 ให้ยืมก็ได้วะ
โอ้
แหมถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้ว
ยขอบคุณมากครับพี่ ขอยืมเลยนะถ้างั้นอ่ะ
จะได้ยังไงนะ
ฮะ
จะได้เฟี้ยว
จะได้เฟี้ยว
ธรรมชาติได้สร้างรูปลักษณ์ต่างๆ ขึ้นในถ้ำ ทำให้เกิดการจินตนาการ ความงดงาม รวมไปถึงความอลังการของมัน สิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้ อย่าไปทำลาย เพื่อจะได้มีสิ่งที่สวยงาม ให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมอีกต่อไป ขอบคุณนิสสันอเมร่า ความสุขที่กว้างขึ้นที่เปิดประสบการณ์นอกประตูให้กับผม
แล้วลิงตัวนี้สำคัญยังไงอ่ะพี่
นี่หน้าคล้ายๆหนุ่มเลยแน่
ไม่ใช่ดูแล้วแหละลิงตัวนี้เคยเล่นหนัง
มาแล้วก็ไปดูลิงกันดีกว่าเนาะ
ไปดูลิงเลยครับ อย่างนี้พอจะสอนได้ไหม
ลิงหางยาวนะครับ
เรารู้หรอกแน่
ให้คุณถามก่อน
อ๋อคุณสามอีก
คุณถามไปเล่นกับพี่นุ่น
มาโอ้
ชอบเล่นครับ
โดนมาเลยทีเดียว
เอาไปเล่นกับพี่นุ่น
โอ้ยัดเยอะโอ้ยนี่ใช่ไหมครับชะนีจุงลิง